สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน อี พี ที่ห้า ตามหัวข้อเลยนะคะว่าทำไมธุรกิจอินดีมคือธุรกิจทางรอดสำหรับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบวันนี้เจี๊ยบจะมาเล่าจากประสบการณ์ตรงของเจี๊ยบเลยนะคะว่าเจี๊ยบเคยผ่านธุรกิจอะไรมาบ้าง แล้วทำไมเจี๊ยบถึงยกให้อินดีมเป็นธุรกิจทางรอดของเจี๊ยบนะคะ ธุรกิจที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เจี๊ยบเคยทำมาก็คือธุรกิจร้านมือถือค่ะ ร้านมือถือเมื่อสมัยสิบปีก่อนก็มีกำไรดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงของเราก็คือเสี่ยงต่อการติดคุกติดตารางค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเจี๊ยบรับซื้อมือถือมือสองด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็รับขายฝากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้ได้เลยนะคะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของเขาจริงไหมนะคะ ตอนก่อนเราจะซื้อเราก็ใช้ให้เขาถ่ายสำเนาบัตรประชาชนให้เราด้วยนะคะ เราก็รอบคอบพอสมควร แต่เราก็ไม่พ้นนะคะ เพราะว่าเราอาจจะโดนข้อหารับซื้อของโจรได้ด้วยนะคะ ธุรกิจที่สองก็คือเครื่องสำอางนะคะการดูแลเครื่องสำอางดูแลยากมากเลยนะคะ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ก็ สินค้าของเราก็จะเสียหายนะคะ ถ้าร้อนไปก็ทำให้สินค้าของเราเสียได้เนาะ ก็เลยทำให้เราอาจจะขาดทุนได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนเครื่องสำอางแต่ละตัวก็แพงพอสมควรนะคะ แล้วก็ ธุรกิจที่สามคือธุรกิจรองเท้าค่ะ รองเท้าถ้าเราต้องสต็อกสินค้าไว้เยอะๆนะคะ เราต้องมีทั้งไซส์ให้ครบ แล้วก็สีให้ครบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรา มีสีและไซส์ไม่ครบนะคะ มันจะทำให้เราขาดรายได้ไปได้นะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าเขาชอบแบบนี้ แต่เราไม่มีไซส์ให้เขา เขาก็ใส่ไม่ได้นะคะ เราก็จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไว้เยอะๆพอสมควรนะคะ และธุรกิจที่สี่ก็คือธุรกิจร้านนวดที่จะทำนี่แหละค่ะ ก็คือตอนนี้เจอปัญหาโควิดใช่ไหมคะ เจอวิกฤตโควิดก็ไม่สามารถเปิดร้านได้ ก็ลงทุนสูงพอสมควรนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นทั้ง สี่ธุรกิจที่เจี๊ยบเคยทำมานะคะ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียทุกธุรกิจนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่อันนี้เจี๊ยบอยากจะยกตัวอย่างให้พี่ๆดูว่าก่อนที่พี่ๆจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรอะค่ะ ควรจะศึกษาข้อดีข้อเสียของมันก่อนนะคะ แล้วก็เจี๊ยบก็เลยมาจบที่ธุรกิจอินดีมนะคะ เพราะว่าพี่ๆเราคิดดูนะคะ ว่าจะมีธุรกิจอะไรที่ลงทุนหลักพันหลักหมื่น แล้วได้กำไรหลักแสนหลักล้านแบบนี้นะคะ มันเป็นธุรกิจที่ ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องส่งของเอง แล้วอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะ ขอให้เรามีแค่มือถือเครื่องเดียว แล้วก็อินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง เนี่ยแหละค่ะ เจี๊ยบถึงเลือกว่ามันเป็นธุรกิจทางรอดนะคะ ตอนนี้นะคะ คนเราอะค่ะ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ จากปกติเราต้อง ขับรถไปซื้อของเอง ไปซื้อกับข้าวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราแค่ยกหูโทรศัพท์นะคะ สั่ง Grab ไลน์ ไลน์ Food เข้ามา เราก็ สามารถ อยู่ที่บ้านแล้วก็ รอรับอาหารได้เลยนะคะ อินดีมก็เช่นกันค่ะ เราก็ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องออกไปประชุม ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องแต่งตัวให้เสียเวลานะคะ แค่เรามีมือถือเครื่องเดียว แล้วเราก็ใช้ห้องประชุมในส่วนกลางของไลน์นะคะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ แค่นี้ก็ทำให้เรามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นอาชีพที่สุจริตด้วยนะคะนั่นแหละค่ะจะถึงเรียกว่าให้อินดีมเป็นธุรกิจทางรอดของเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะใครสนใจนะคะสามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะคะแค่ทักเข้ามาเราจะมีทีมงานคอยแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่ๆนะคะหรือจะทักมาหาเจี๊ยบโดยตรงเลยก็ได้นะคะวันนี้แค่นี้นะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ